ถ่ายนะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุ้ยก็อยู่ที่ Pullman King Power นะคะ ก็ที่นี่นะคะ นอกจากเป็นโรงแรมที่แบบว่าสวยมากนะคะ จริงๆเราแอบใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันนะคะ ก็ขอแนะนำของในโรงแรมก่อนเนาะที่ปกติโรงแรม3เถื่อน3ดาวขึ้นนะคะ จะใช้นะคะ1นะคะ นอกจาก ห้องที่ดูเรียบร้อยแล้วก็โอเคนะคะ ตรงนี้จะมีส่วนของ ผลไม้ที่เป็น ผลไม้ที่เตรียมไว้ให้นะคะ ก็เพื่อความปลอดภัยตัวนี้จะเป็นงานที่สำหรับใส่ ไว้ปอกผลไม้ งานที่จะใช้ของงานโรงแรมตัวนี้นะคะ มีดที่ใช้มันจะไม่คมมากนะคะสำหรับเป็นอาหารว่างนะคะ ก็คือลักษณะการใช้ของมีดแล้วก็ส้อมนะคะ ที่มีใช้นะคะ จะเป็นอย่างนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นเห็นไหมคะลูกค้า มันจะเป็นมีดสเต็กนะคะ
อืม
จริงๆก็มันก็ด้วยความที่ว่ามันจะไม่คมมากแล้วก็อันตราย มันจะไม่ใช้มีดปลายแหลมเลยนะคะ มีดที่ใช้ก็ขนาดเท่านี้ แล้วก็ส้อมที่ใช้ก็คือเป็นส้อม อันนี้เป็นส้อมหวานนะคะ อันนี้เป็นส้อมหวานนะคะ แต่จริงๆก็ตัวนี้ก็โอเค มันก็ใช้คู่กัน ส่วนจานเซตจานที่ใช้ของตัวนี้นะคะ
อืม
จะใช้อยู่ที่ประมาณ6นิ้วนะคะ จานหวานนะคะแต่ว่าถ้าไม่ใช้6ก็อาจจะใช้7นิ้วหรือว่าใช้8นิ้วได้นะคะ
อืม
ตัวนี้คือถังน้ำแข็งนะคะ โรงแรมระดับประมาณนี้ ส่วนใหญ่แล้วถังน้ำแข็งข้างในมันจะเป็นสเตนเลสแล้วก็ข้างนอกเนี่ยค่ะ มันจะบุด้วยหนัง ต้องบอกไว้เลยว่าราคาก็จะแรงคือกว่าถังน้ำแข็งปกติทั่วไป แต่ถามว่างานดีไหมงานดีกว่าเยอะ
สีเหมือนหนัง สีเหมือนหนังแอร์เมสเลย
โอ้ โรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่แบบว่าเขามีไว้เก็บเรียบร้อย ถังน้ำแข็งกลุ่มพวกนี้มันจะเป็น2ชั้นนะคะลูกค้า2ชั้นก็คือมันจะไม่มีการซึมออกมาข้างนอกเห็นไหมคะ ไม่มีการซึมของน้ำแข็งออกมาข้างนอกเลยนะคะ
พร้อมกับน้ำแข็งใส่ไว้เรียบร้อย
พร้อมกับน้ำแข็งใส่มาเรียบร้อย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโรงแรมโลหน่อยนึง ไม่โลเนาะ เป็นโรงแรมปกติทั่วไปเนี่ยเขาจะให้เราไปกดเอง
ดาวน้อยกว่านี้หน่อยนึง เราก็ต้อง
ดาวน้อยกว่านี้หน่อยนึง
<laughs> เราก็ต้องถือถังน้ำแข็งไปขอพี่แม่บ้าน
ชัดเจนค่ะ ขอบคุณพี่มุกนะคะ ที่บรรยายให้เรียบร้อย โอเค ตามมาดูที่ ห้องน้ำนะคะ ขอดูที่ห้องไอ้นี้ก่อนดีกว่า ขอดูที่อุปกรณ์ปึ๊บเราเปิดไฟได้ไหม ตู้นะคะ ที่นี่นะคะหนึ่งก็จะมี เสื้อนะคะ แล้วก็ไม้แขวนเสื้อ อันนี้ใช้ไม้แขวนเสื้อแบบ เขาเรียกว่า normal hook นะคะ อันนี้แบบมีกิฟนะคะ มีกิฟนะคะ แล้วก็ถ้าไม้แขวนเสื้อสูทนะคะ ช่วงนี้อันนี้ของปั๊มตาของ King Power เนาะ ไม้แขวนเสื้ออย่างนี้เขาเรียกไม้แขวนเสื้อสูทนะคะ
อืม
บ่ามันจะกว้างนะคะ
อืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่า ธรรมดานะคะ เป็นไม้แขวนเสื้อธรรมดา ตัวนี้ไม่มีให้ แต่โดยปกติเนี่ยไม้แขวนเสื้อที่ควรจะต้องมีก็คือ ตัวนี้นะคะที่แบบธรรมดาอาจจะมีกิฟหรือไม่มีกิฟก็ได้นะคะ
ไม่รู้
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสูตร ที่นี่ก็จะเป็นสมก็เป็นโรงแรมเกรดดี ก็จะมีอย่างเงี้ย3อัน แล้วอย่างเงี้ย3อันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาทักษะการซื้ออุปกรณ์โรงแรมง่ายๆอะค่ะ
ไม่แย่งกัน
เราก็จะแล้วแต่ว่าเราจะ service บริการให้กับลูกค้าระดับไหนนะคะ ถึงจะมีจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ที่นี่ก็จะมีตู้เซฟนะคะ มีร่มด้วยนะคะ ข้างในนะคะ มีร่ม มี slipper นะคะ แล้วก็รวมไปถึง เตารีดนะคะ จริงๆก็
มีที่รองรีดด้วย
ที่รองรีดด้วยนะคะ อุปกรณ์สำคัญของนี่เห็นไหมคะว่ามันจะมีไฟฉายนะคะ
ไฟฉาย Safety first
safety นะคะ โอเค ขอต่อมานะคะ ตัวนี้ก็ เป็นงานที่ใช้ใน ล็อบบี้นะคะ ไม่ใช่ เป็นงานที่ใช้ ใน ส่วนของโรงแรมนะคะ ก็จะมีกาน้ำนะคะ ลองสังเกตดูนะคะ ถ้ากลุ่มกาน้ำของโรงแรมที่เป็นดาวนะคะ ส่วนใหญ่แล้วฐานกับตัวจะแยกกันนะคะ ฐานกับตัวของอุปกรณ์ไฟฟ้าจะต้องแยกกันเพื่อความปลอดภัยเลยนะคะ ต้องพูดอย่างเงี้ย เพราะว่าการที่แบบว่าฐานกับติดตัวเนี่ย อันตรายเกี่ยวกับไฟช็อต ไฟดูดอะไรอย่างเงี้ย มันจะเกิดขึ้นมากกว่านะคะ ที่นี่ก็โดยปกติก็กลางๆก็จะมีพวกอย่างเงี้ยนะคะ น้ำก็ทานฟรีนะคะ ออกมาเข้ามาสู่โหมดของห้องน้ำนะคะ
ในนี้มีอะไรไหม
ในนี้เหรอคะ ในนี้
เป็น
เป็นถุงยางอนามัยนะคะ
มินิบาร์
เป็นนี้หรือเปล่า โอเคค่ะ เข้ามาในนี้นะคะ จะมีส่วนแห้งส่วนเปียกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญจะมีไดร์เป่าผมนะคะ ไดร์เป่าผมก็ที่นี่ก็จะเป็นยี่ห้อที่ค่อนข้างจะได้มาตรฐานค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้เป็นลิ้นชักพวกเก็บพวก accessory นะคะ ก็ต้องเข้าใจว่าโรงแรมระดับนี้ accessory หรือว่าอุปกรณ์อะไรพวกนี้สามารถสั่งเราได้นะคะ ถังน้ำอุ้ยตายละ
มันพีคตรงนี้แหละ
โอเคค่ะ ก็โดยรวมนะคะ ก็จะมีห้องน้ำจะมีอันนี้จะเป็นพรมที่ไว้หน้าห้องน้ำจะเป็น welcome นะคะ ในห้องน้ำแล้วก็ จะมีส่วนใหญ่แล้วผ้าปูนะคะ จะมี2ไซส์นะคะ
อ้าวคุณหนู
ไซส์ผม ผ้าเช็ดผ้าขนหนูจะมี2ไซส์นะคะ จะเป็นไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ตัวนี้จะเป็นเรื่องของด้ายคู่ด้ายเดี่ยว เรื่องกับความแน่นนะคะ ของกลุ่มผ้ากันเปื้อนอะไรของกลุ่ม
หนู
ผ้าขนหนูนะคะ ค่ะ ก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่แล้วโรงแรมดาวจะเจอ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยไอ้นี่ไหม ส่วนใหญ่แล้วโรงแรมดาวจะเจอ คือหนึ่ง เครื่องชั่งน้ำหนักนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ เครื่องชั่งน้ำหนักเนี่ยค่ะ มันเป็น ของที่ จริงๆแล้วถ้าอย่างเป็น
เที่ยวแล้วอย่ากินมาก
ไม่ใช่ค่ะบางทีก็คืออย่างผู้บริหารระดับสูงเนาะเขาเรียกว่าการมีวินัยก็คือหมายความว่าชั่งน้ำหนักตัวเองทุกวันในทริปของทริปการเดินทางนะคะ
มอนิเตอร์ตัวเอง
เมื่อก่อนเราก็ไม่ทราบเหมือนกันพอโตขึ้นมานิดนึงเราก็จะรู้ว่าเขามีเครื่องชั่งน้ำหนักไว้ทำไมนะคะสำหรับโรงแรม5ดาวนะคะ ค่ะ
work
อันนี้ก็เป็นตู้ลิ้นชักอีกเปิดอีกด้านหนึ่งนะคะอันนี้แล้วแต่การออกแบบเลยนะคะ
work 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 มากเลยเพราะว่าเราไม่ต้องหิ้วเสื้อผ้าเข้ามาในห้องอาบน้ำ เราอาบน้ำเสร็จเราก็เปิดตู้เราก็หยิบเสื้อเรามาใส่ได้โดยที่แบบ ไม่ต้องหิ้วให้พะรุงพะรัง
อันนี้ก็คือคนออกแบบ ถือว่าเป็นการออกแบบที่คุ้มมากนะคะใส่ใจนะคะต้องมองอย่างนี้คือมันจะมีความต่างและระหว่างของแต่ละโรงแรมอยู่นะคะ
ใส่ใจ
วันนี้ก็จบเวิร์กช็อปโรงแรมก่อนนะคะยังไงเดี๋ยวมีโรงแรมใหม่ค่ะ